กล้วย
กินด้วย
ที่อร่อยที่สุดในโลกสามโลก
3 โลก4 โลก5 โลก
สี่โลก
เดี๋ยวส่งไปกินที่ดาวอังคารไปไหม
กินวันนี้ ในโลกนี้อร่อยในโลกหน้า
โอ้โหเลยโลกนะ เอาโน่โน่
ว้าวว้าว
อันนี้อะไรสับปะรดที่มีตาเยอะที่สุดในโลก
พร้อมมีด
เพราะมีด ขันมาถึงนี้อีก วัดเจ้านี่ครับพี่น้องครับใครสนใจกล้วยฉาบกล้วยทอดก็มาได้ครับบ้านประทัดบุนี่ครับ ส่วนสับปะรดที่มีตาเยอะที่สุดในโลกก็นู่นเดินไปนู่นแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้นี่ครับบรรยากาศร้านค้าแถวบ้านนอกเราครับพี่น้อง น้ำก็มีครับ3 แพ็ค100ครับนี่ครับกาแฟก็มีครับแก้วละ20 บาทน้ำแข็งก็มาครับนี่ครับพี่น้อง <laughs> ใครผ่านมาแถวนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนครับ นี่ครับผม นี่วันนี้มาเจอนี่ครับกล้วย ทอดครับกล้วยทอดสูตรป้าอีฟนี่ครับสูตรป้าอีฟอร่อยที่สุดใน3โลกเขาว่า แบบนี้ต้องซิมแล้วพี่น้องนี่ต้องซิมดูนี่ต้องซิมอันนึงแล้วเด้อนี่มา <laughs> นี่ต้องซิมแล้วพี่น้องมาดูดิ จวดครับจวดจวด เจ้าของไม่อยู่กินหมดจาน พี่น้องอร่อยมาก หวาน หวานกล้วย อย่าลืมผ่านมาที่บ้านประทัดบุมาอุดหนุนได้ครับ มีหลากหลายเมนูมากครับทั้งกล้วยทั้ง
ตอนเย็นกับข้าว
น้ำมีกับของกับข้าวส้มตรงส้มตำ มีหมดครับพี่น้องใครสนใจก็มาชิมมาแวะมา
มาชม
เที่ยวได้มาชมได้ครับที่บ้านประทัดบุเนาะตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
เรื่องบ้านกำนัน
นะครับ <laughs> วันนี้อุ๊ชิตับก็ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อน มันชิมแล้วติดใจจะชิมชิ้นที่สองเจ้าของก็จะด่าไหมเนาะ คิดตังก็ได้เด้อ <laughs> ยิ้มอยู่ข้างหลังพี่น้องเอ้ย <laughs> โอเคครับผมขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ จวด